สวัสดีครับชาวสวนยางครับวันนี้ผมมาหาคุณพิกุลนะครับ คุณพิกุลเป็นคนใช้ซุปเปอร์รวยแรกๆเลยนะครับที่ผมเปิดตลาดมาให้คุณพิกุลได้ลองใช้นะครับคุณพิกุลใช้มาหลายยี่ห้อนะครับบ่นหลายๆอย่างผมเลยให้คุณพิกุลใช้ตั้งแต่เราผลิตมาแรกๆย้อนไปเวลาประมาณสามปีที่แล้วนะครับ เป็นสวนที่คุณพิกุลใช้มาตลอดเพราะอะไรดียังไงเสียยังไงฟังจากปากคุณพิกุลเลยนะครับผู้ใช้ซุปเปอร์รวยเป็นระยะเวลานานนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าสอบถามความจริงนิดนึงให้คนที่ไม่เคยใช้
ค่ะ
ลองใช้หรือไม่ลองใช้ข้อดีข้อเสียยังไงฟังจากปากคนใช้เลยนะครับ
ค่ะซุปเปอร์รวยดีจริงๆนะคะ
ครับ
อันนี้สวนที่สามนะคะ ที่ให้ คนงานกรีด อันนี้สองมีดนะคะ เยอะมาก
อ่าเปอร์เซ็นต์น้ำยางดูนะครับ
เปอร์เซ็นต์น้ำยางดีมากค่ะ หน้ายางก็ไม่ไม่ตายไม่เสียไม่ดำนะคะ ใช้มาตลอดค่ะ ต้อง
นี่ครับ
ดีจริงๆค่ะ
อ่านี่จากฝากของคุณพิกุลที่ใช้จริงๆนะครับผมอยากแนะนำให้คุณที่ยังไม่ลองตัดสินใจหรือเคยใช้ยี่ห้ออื่นลองมาใช้ซุปเปอร์รวยดูสูตรของเราไม่เหมือนยี่ห้ออื่นนะครับของเรามีส่วนผสมยาบำรุงต้นยางใช้แล้วไม่มีผลเสียมีแต่ผลดีนะครับยิ่งใช้ยิ่งดีนะครับนี่ฟังจากสวนของคุณพิกุลนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ต้องใช้ของแท้ด้วยนะคะเพราะว่าเห็นเห็นเห็นสวนข้างๆเขาบอกว่าอ้าวของเจ๊ทำไมออกเยอะจังเลย
ใช้มา ใช่ของ ครับ
แล้วของเขาอ่ะใช้ของปลอมค่ะมี
ครับอืม
แล้วไปดูเหมือนกันเลยค่ะ เหมือน
ระวังนะครับ
ใช่ระวังด้วยค่ะแล้วต้องซื้อในเพจค่ะ
ของปลอมเยอะ
เพราะว่า เราสั่งซื้อในเพจตลอดอะค่ะ จะได้ของแท้แล้วก็ได้ได้ผลที่ดีนะคะ เราไม่ต้องไปใช้ของปลอมนะคะ <laughs> ค่ะ
นะครับฟังนิดนึงนะครับระวังของถูกของถูกตามร้านค้าทั่วไปของปลอมเยอะมากนะครับแนะนำนะครับสั่งซื้อทางเพจเท่านั้นของแท้ได้เราประกันทุกขวดถ้าใช้แล้วไม่ได้ผลผมยินดีคืนเงินเต็มจำนวนถ้าคุณซื้อในเพจเท่านั้นนะครับขอบคุณมากครับ